ในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้นะคะก็ต้องบอกว่าเป็นธรรมเนียมไปซะแล้วค่ะที่มีโพลสำนักต่างๆนะคะเขาจะทยอยเปิดโพลซุปตาดาราศิลปินที่คนอยากจะไปเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยมากที่สุด ซึ่งในปีนี้ค่ะก็ไม่พลิกโผค่ะเป็นไปตามคาดเลยละค่ะแต่ว่าจะมีใครบ้างตรงใจคุณผู้ชมหรือเปล่าไปติดตามกันเลยค่ะ
กรุงเทพโพลเผยผลสำรวจความคิดเห็นเรื่องคนกรุงกับเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากผู้ร่วมโหวต หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คน ผลปรากฏว่านักแสดงหญิงที่คนกรุงอยากเล่นสงกรานต์ด้วยมากที่สุด ไม่พลิกโผสำหรับซุปเปอร์สตาร์ตัวแม่ อั้มพัชราภา ที่ครองแชมป์มาทุกปีด้วยคะแนนโหวต สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตามมาที่อันดับสองตกเป็นของนางเอกรุ่นน้องจากวิกน้อยสี ยายาอุรัสยา หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฝากว่าที่เจ้าสาวชมพู่อารยาก็ตามมาติดๆ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ รั้งมาเป็นอันดับที่สาม ขยับมาดูฝ่ายชายกันบ้างก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากปีที่แล้วมากนัก โดยแชมป์ดาราชายที่คนกรุงอยากเล่นสงกรานต์ด้วยมากที่สุด ยังคงเป็นชื่อของพระเอกลูกครึ่งณเดชน์คูกิมิยะ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามมาในอันดับที่สองตกเป็นของซุปเปอร์สตาร์ตลอดกาลเบิร์ดธงชัย แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และหนุ่มฮอตคนล่าสุดที่คะแนนนิยมพุ่งพรวดหลังผ่านช่วงเกณฑ์ทหารอย่างมาริโอ้ เมาเร่อ ก็ติดมาในโผอันดับที่สามด้วยเสียงโหวต สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ